นกกระทุ่ง นกหลายหลาย พี่น้องจ๋าริมทะเลสาบ illawarra เราออกมาปิ๊กนิกกัน คนเยอะมาก วันหยุดคนที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้พาครอบครัว ออกมาพักผ่อน หลายๆ เอา พอดีมีคนถีบจักรยานมา ผ่านมา ที่เห็นเป็นโดมก็จะเป็นแบบเตาย่างบาร์บีคิว เป็นเตาย่างแก๊ส ให้คนมาไปย่างบาร์บีคิวฟรีไหมคะ คนที่ย่างเสร็จก็จะเช็ดทำความสะอาด เรียบร้อย คนที่ ย่างต่อก็ ย่างได้เลยสินะคะ คนที่นี่จะมีวินัยสูงมาก ดอกหญ้า เห็นดอกหญ้าสวย ก็เลยตั้งใจ <coughs> ว่าจะเดิน ถ่ายคลิป เอามุมภาพมุมกว้างนะ คุณพ่อใหญ่เรานั่งถ่ายอยู่ใต้ห่ม พอดีวันนี้เอาเก้าอี้ออกมา เอาเก้าอี้มานั่ง เก้าอี้ผ้าใบ ที่เที่ยวแบบนี้ ประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศที่ มีวิวทิวทัศน์สวยงามไหมคะ ที่เที่ยวทางธรรมชาติเยอะมาก คนกะมาเที่ยวแบบ ไม่มีที่ไหนที่แบบ บ่ค่อยมีคนไปสินะบ่มีเลยค่ะ ไปหม่องใดคนก็หลาย แต่ว่า ความมีวินัยเนาะ ข้างหน้ามีคนตกปลา คนก็มาตกปลา คนมาตกปลา มา พายเรือแคนู มาพายเรือ เรือแคนู เรือคายัก แล้วก็มีเรือยอชต์ เป็นเรือยอชต์บ่พี่น้อง เขาเอิ้นเรือยอชต์บ่ข้างหน้านะ <laughs> ข่อยโลเปดโลเปดเด้ <laughs> มาจอดลอยลำ อยากมีสักลำเนาะ วันหยุดเอาเรือออก ไปหาเที่ยว ชีวิตคนเรามันไม่ได้อยู่ถึง100 ปีหรอกพี่น้องจ๋า อะไรมีความสุขที่ไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน จัดเลยจ้ะ ไม่ต้องคิดหลาย ตื่นเช้ามีลมหายใจ ก็ถือว่ากำไรชีวิตแล้ว ตั้งแต่ได้ ลายเส้นสำหรับตกปลาเนี่ย กับ ตกดูอยู่ได้พี่น้องไม่ค่อยได้ <laughs> ปลาไม่ค่อยกินเบ็ดจ้าเทียประมาณจักเทียอีฉันก็เลย บางคน ริมทะเลสาบฝั่งโน้นฝั่งนี้ฝั่งนั้น เต็มเลยเลยค่ะข้างหน้าก็ตรงต้นสนเยอะๆก็เป็นจุด แคมปิ้งจุด คนมาหลายไหมคะนักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันฝั่งโน้นก็จะมีเตาย่างบาร์บีคิว ฟรี แต่ว่าฝั่งนี้เยอะสุด <laughs> มีหลายเลยค่ะสีขาวๆคือโดมที่ ย่างบาร์บีคิว แล้วก็มี ร้านขาย มันทอดปลาทอดเนาะ fish and chips เนาะ มี2-3 ร้านมี2 ร้าน อยู่หัวมุม มาเที่ยวแล้วค่ะซื้อ มันฝรั่งทอดปลาทอด จังสี่นะคะหรือจะเป็นไก่ทอด อาหารเมนูง่ายๆ หรือจะเอามาเองก็มาย่าง มันสะดวกไหมคะพี่น้องคะ วิวงามๆ ให้ชมวิวบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆ ทะเลสาบ illawarra ข้างหน้าจะเป็นปากน้ำ เวลาน้ำในมหาสมุทรขึ้น กำลังดูเหมือนข้างหน้าเขาจะได้ปลานะคะได้ปลาตัวใหญ่ แม่นอีหลีพี่น้องปลาตัวบักใหญ่เลย ปลาเก่งปลาตัวใหญ่มากติดเบ็ด เวลาน้ำในมหาสมุทรขึ้นก็จะไหลมาทะเลสาบ illawarra ทะเลสาบ illawarra นี่กว้างใหญ่ไพศาลเลยพี่น้อง จำไม่ได้แต่ว่า คือหลัก10 กิโลนะความยาว ความกว้างก็เยอะอยู่นะคะบางช่วงก็ไม่ต่ำกว่า500 เมตรอะความกว้างแต่ความยาวนี่ยาว กินพื้นที่ เยอะอยู่ แล้วก็มีบ้านเรือนผู้คน ตามริมทะเลสาบ เต็มไปหมดละค่ะ สวยงาม อากาศดี แบบ อากาศมันบริสุทธิ์ไหมคะ เนี่ย แบบสูดลมทะเลไหมเข้าไปเต็มปอดไหมคนที่นี่ คนออสเตรเลียเนี่ยประชากรของเขาเนี่ย มี ฉันมองว่าเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเกษียณอายุ67 ปีแต่ว่าเขาแข็งแรงอายุยืน อายุยืนมาก70 กว่าปีนี่ก็ยังแข็งแรงอยู่สินะคะ80 กว่าปีก็80 90 ปียังมีคนไปตีปิงปองเลยเพื่อนบางคน ที่สมาคมตีปิงปองเนาะ เขาก็ยังไปตีอยู่นะคะแต่ว่าเราก็จะแบบ เวลาเราเล่นกับคนที่เพิ่นสูงอายุสินะคะเขาก็สิ เราก็จะ save เขาโดยการเล่นเบา คือเวลา ตีลูกไปจังซี่ให้เพิ่นรับได้จังซี่นะคะไม่ใช่ตีแรงไม่ใช่ตีลูกกระดอนจังซี่แหม มันจะเป็นอัตโนมัตินะคะมันจะเป็นไปโดยอัตโนมัติเวลาเราเล่นกับคู่แข่ง ถ้าคนสูงอายุเราก็จะเล่นเบา ให้เล่นแบบเล่นนำกันแบบสนุกสิไหมคะไม่ใช่เล่น เอาเป็นเอาตายฉันต้องชนะสี่กับพ่อแมนเลยค่ะ เราไปเล่นเอาสุขภาพเนาะ มันก็ไปเล่นผ่อนคลายด้วยไหม เล่นกีฬาตีปิงปอง คุยกันสัพเพเหระวิถีชีวิต ของ คนไทยของดิฉันเอง คนไทยในออสเตรเลีย และไลฟ์สไตล์ ของคนออสเตรเลีย ที่แพนกล้องไป แบบไม่ได้เยอะนี่มันมีเด็กเยอะพี่น้องค่ะที่นี่จะเข้มงวดมากเรื่อง ถ่ายรูปติดเด็ก ก็เลยระมัดระวัง ลมก็แรง สำหรับคลิปนี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะลงด้วยภาพสวยๆริมทะเลสาบ illawarra ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย